สุดปัง BLACKPINK ศิลปิน K-pop รายแรกและรายเดียวที่จัดคอนเสิร์ตในแถบละตินอเมริกา และเป็นครั้งแรกของศิลปิน K-pop ที่สามารถเป็น headline ในการจัดคอนเสิร์ตการแสดงณที่แห่งนี้ คลิปนี้ค่ะแอดก็จะมารีวิวน้องลิซ่าและสาวๆ BLACKPINK สำหรับคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่ครั้งนี้ก็ถึงเวลาของ Blink Mexico แล้วค่ะ โดยสาวๆจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่ FORO SOL Stadium และต้องขอแสดงความยินดีกับสาวๆ BLACKPINK เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านับเป็นครั้งแรกค่ะที่สาวๆมาแสดงคอนเสิร์ตในแถบละตินอเมริกา และเป็นครั้งแรกของศิลปิน K-pop ที่สามารถเป็น headline ในการจัดคอนเสิร์ตการแสดงณที่แห่งนี้ค่ะ โดยคอนเสิร์ตจัดขึ้น สอง วันวันที่ ยี่สิบหก และก็ ยี่สิบเจ็ด เมษายนตามเวลาท้องถิ่น สนามกีฬา FORO SOL มีความจุประมาณ หกหมื่นห้าพัน คนได้ ซึ่งก็จบไปแล้ววันแรกและก็วันที่ สอง คลิปนี้ค่ะแอดก็จะมาเล่าถึงน้องลิซ่าเป็นหลักเหมือนเดิม แล้วก็จะเล่าไปตั้งแต่ช่วง sound check บรรยากาศต่างๆที่แฟนคลับมารอสาวๆตอนทำการแสดงไปจนถึงท้ายคอนเสิร์ตเลยทีเดียว คลิปนี้ค่ะแอดขอรีวิววันที่หนึ่งนะคะ อาจจะยาวหน่อยต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องขายบัตรนะคะที่เม็กซิโกค่ะ เรียกว่าขายดีเทน้ำเทท่าค่ะ จนต้องเปิดเพิ่มรอบ สมแล้วค่ะกับที่ตอนเปิดขายบัตรนี่ต้องเอาเจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบเพราะว่าคนแย่งซื้อกันเยอะมาก BLACKPINK เก่งสุดๆเลย ต่อมาค่ะพาเพื่อนๆไปชม stage ที่สาวๆจะขึ้นทำการแสดงค่ะ รวมถึงมีบรรยากาศรอบข้างของเหล่าแฟนคลับ Blink เม็กซิโกที่มาในวันแรกเยอะมากๆเลย และไม่ต้องห่วงสาวๆค่ะ เพราะว่าทราบมาว่ามีชุดรักษาความปลอดภัยมากมายเลยทีเดียวค่ะ ที่มาอำนวยความสะดวกให้กับแฟนคลับ และก็สาวๆ BLACKPINK ในครั้งนี้ มองๆไปเนี่ยเหมือนหน่วยคอมมานโดติดอาวุธประมาณนั้นเลยนะคะเนี่ยรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลยเลยค่ะ ขอให้คอนเสิร์ตราบรื่นนะคะ ชาวเม็กซิโกได้เจอกับสาวๆ BLACKPINK แล้วดีใจแทนมากๆเลยค่ะ เมื่อใกล้เวลาเข้ามาค่ะ แฟนคลับมากมาย วี ไอ พี Sound Check ก็มารอสาวๆเพื่อทำการขึ้น Sound Check ค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยไม่บอกก็รู้เลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆ ในการที่จะได้เจอสาวๆ เปิดมาค่ะสาวๆขึ้น sound check ด้วยเพลง See You Later ค่ะ วันนี้ช่วง sound check เนี่ยมี สาม เพลง ได้แก่ See You Later Ice Cream นอกจากนี้ก็มีเพลง Bet You Wanna ค่ะ ขึ้นมาด้วย See You Later ค่ะ น้องลิซ่าก็โชว์ความเท่เลย เพราะว่าแต่งมา sound check วันนี้ด้วยเสื้อสเวตเตอร์ ที่มีสัญลักษณ์หัวใจตรงกลางอกค่ะ แล้วก็เป็นตุ๊กตากำลังยิงธนูอยู่ พร้อมกับใส่หมวกสีดำ BLACKPINK ใส่กางเกงยีนขากระบอกฟอกดำ sound check ประมาณ สิบ กว่านาทีเห็นโมเมนต์แชลิสครึ่งชั่วโมงไปแล้วค่ะเพื่อนๆนั่งมุมไหนก็จะได้เห็นแชลิสตลอดเลย เรียกว่าวันนี้ตัวติดกันตลอดจริงๆ ส่วนตัวน้องลิซ่านั้นความเท่นั้นมีมากมายค่ะ มาให้ได้ติดตามชม ยิ่งเป็นช่วงตอนที่น้องลิซ่าถกเสื้อขึ้นแล้วก็โอ้ยคุณเขาในสู่ฮอตเบอร์นี้ใจสั่นอย่างแรงเลยเลยค่ะ ในช่วงที่ร้องเพลง See You Later ค่ะ ตามมารับชมโมเมนต์ของน้องลิซ่ากัน จากนั้นค่ะสาวๆมีการพักคุยกับลิงเม็กซิโกสาวๆได้พูดภาษาสเปนด้วยน้องลิซ่าดูท่าทางจะร้อนมากค่ะหันหลังไปขยี้หัวเบาๆค่ะเพื่อจัดทรงผมก่อนที่จะใส่หมวกเข้าไปใหม่พร้อมกับถกเสื้อขึ้นอากาศน่าจะ so hot มากเลยนะคะเนี่ยสาวๆค่ะมีการทักทายแฟนคลับชาวเม็กซิโกค่ะพร้อมกับพูดเป็นภาษาสเปนด้วยว่า
Hola México. Te amo mucho. Hola México. Te amo mucho.
แปลว่าสวัสดีเม็กซิโกฉันรักคุณมากพร้อมกันนี้ค่ะพี่เจนี่ก็กล่าวต้อนรับลิงเม็กซิโกต้อนรับเข้าสู่ Born Pink World Tour
World Tour Sound Check event day one here in Mexico.
จากนั้นค่ะน้องลิซ่าพาเข้าสู่เพลงต่อไป Next Song
Yeah, song next song? Yeah. <laughs> Okay, so
พาเพื่อนๆไปติดตามรับชมช่วงเพลง Bet You Wanna ค่ะแม้ว่าช่วง Bet You Wanna น้องลิซ่าได้ร้องไม่เยอะแต่ก็สามารถ hype คนดูและก็น้องสนุกมากๆเหมือนกับนัดเพื่อไปร้องเก๋น้องแชงก็ hype โน้ตน้องลิซ่าก็บิ้วหนักมาก น้องลิซ่าเท่มากๆเลย จากนั้นค่ะเข้าสู่ช่วงเพลงสุดท้าย Ice Cream น้องลิซ่าก็ได้เจอกับ fanboy อย่างคุณนี่นอย fanboy ไทยแลนด์ตัวจริงค่ะที่วันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องลิซ่าด้วยคุณนี่นอยค่ะก็ได้เขียนป้ายน่ารักมากๆเลยค่ะเรียกว่าจะตามน้องลิซ่าไปทุกที่ที่มีคอนเสิร์ตเลยตามมาชม part ของน้องลิซ่าเล็กๆน้อยๆค่ะสำหรับช่วงเพลง Ice Cream จากนั้นค่ะเข้าสู่ช่วงท้ายของเพลง Ice Cream ที่เป็นเพลงสุดท้าย Sound Check วันแรกคอนเสิร์ตเม็กซิโกค่ะสาว BLACKPINK ค่ะก็ได้ทำการร้องเต้นเล่นนะคะลงไปจากเวทีด้วยเพลง Ice Cream ค่ะ จากนั้นค่ะหลังจากจบ sound check สาว BLACKPINK ก็เข้าไปเตรียมตัวแต่งหน้าทำผม แล้ว BLINK เม็กซิโกวันแรกก็เข้ามาที่ stadium ทะเลสีชมพูก็คึกคักมากๆ เกี่ยวกับจำนวนประชากร BLINK ที่เข้ามาชมสาว BLACKPINK ในวันแรกมีหลากหลายข้อมูลเหลือเกินค่ะเพื่อนๆ ที่จริงแล้วความจุของสนาม FORO SOL มันอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ซึ่งตัวเลขที่ระบุออกมาบางแหล่งก็บอกว่ามีผู้เข้าชมในวันที่ หนึ่ง ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน บางแหล่งก็บอกว่ามีผู้เข้าชมกว่า หกหมื่น คน และบางแหล่งก็บอกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บางแหล่งก็บอกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คน ดังนั้นแอดก็ยังจะไม่ขอฟันธงนะคะ เกี่ยวกับประชากร BLINK ที่เข้ามาชมสาวๆวันแรก ซึ่งวันนี้ค่ะคนเยอะมากๆเลย แล้วก็สวยงามมากๆค่ะสำหรับทะเลสีชมพู แฟนคลับที่ไปรอสาวๆ BLACKPINK อยู่ข้างใน ต้องใช้คำว่าร้องได้ทุกเพลง ร้องตามทุก เอ็ม วี ที่เปิดอยู่ข้างใน โดยก็จะมีเสียงกรี๊ดของ BLINK เม็กซิโกขณะที่ยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำคนเยอะมากจริงๆ โซนบัตรยืนเนี่ยแฟนๆก็ยืนกันจนสุดสายตากันเลย การมาจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ยินดีกับสาวๆ BLACKPINK มากๆค่ะ นี่ขนาดวันแรกนะคะเนี่ยเมืองนี้มีแค่สองรอบเท่านั้น หลายคนบอกว่าได้เห็นแฟนคลับมากมายขนาดนี้นะคะ น่าจะจัดให้อีกสักวันค่ะ เกี่ยวกับคนดังค่ะที่เข้ามาชมสาว BLACKPINK ในวันที่หนึ่งที่ต้องบอกว่าฮือฮามากๆค่ะ นั่นก็คือคุณมาเซโลเอบราดซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเม็กซิโกค่ะ ท่านค่ะมาชมคอนเสิร์ตของสาว BLACKPINK ในวันที่หนึ่งและก็มากับภรรยาแสนสวยเรียกว่า BLACKPINK เลิศสุดๆเลยไปไหนมีแต่ผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะเนี่ยขนาดรมวต่างประเทศยังเข้ามาชมสาว BLACKPINK และก็ enjoy สุดๆเลยค่ะ และเกี่ยวกับไมค์ของสาว BLACKPINK ในการแสดงวันนี้ค่ะ ทราบมาว่าสาว BLACKPINK มีการเปลี่ยนไมค์ตั้งแต่อยู่โคเชล่าแล้วนะคะ เปลี่ยนไมค์จากสีชมพูเป็นสีชมพูดำคริสตัลสีชมพู เรียกว่าสวยงามมากๆเลยเข้าคอนเซปต์ BLACKPINK ของจริง BLACKPINK เริ่มทำการแสดงด้วยเพลง How You Like That วันนี้ค่ะน้องลิซ่าเป็นยายเด็กผมแกละน่ารักมากๆ Barbie Girl สุดๆ จังหวะแรปเนี่ยก็ฟาดเดือดๆไปเลย น้องสดใสมากๆ ตามมาชม part How You Like That ของน้องลิซ่ากันค่ะ Past Pretty Savage น้องลิซ่าใส่เต็มไม่ยั้ง Energy จัดเต็มมากๆ หลังจากเสร็จภารกิจโคเชล่ารวมถึงได้พักผ่อนเต็มที่แล้วเพื่อชาว BLINK เม็กซิโก ต่อมาค่ะพาเพื่อนๆเข้าไปสู่เพลง Don't Know What to Do น้องลิซ่าเต้นได้พริ้วมากๆ และก็ยิ่งเป็นจังหวะที่ต้องร้องเต้นเล่นคู่กับพี่เจนนี่ เป็นตุ๊กตาไขลานยังรับบทได้ดี เล่นกันกุ๊กกิ๊กสดใสชวนติดตามสุดๆ ในการแนะนำตัวครั้งนี้ค่ะน้องลิซ่าแนะนำตัวว่า Yo soy Lisa ซึ่งเป็นภาษาสเปนค่ะ
Hola, soy Lisa.
ต่อมาค่ะสาวๆเข้าเพลง Love Sick Girl พอจบ Love Sick Girl สาวๆก็ลงไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ออกมาด้วยชุดสีบานเย็นหรือว่าสีชมพูเข้ม จากนั้นค่ะพอสาวๆเปลี่ยนชุดออกมาเป็นชุดสีบานเย็นหรือว่าสีชมพูเข้ม ไม่ทราบว่าชุดนี้ค่ะมีความพิเศษตรงไหน หรือว่าเป็นการวางคอนเซปต์ไว้ว่าต้องใส่ชุดนี้ตลอดไป ล่าสุดเนี่ยใกล้จะจบ World Tour แล้วนะคะสาวๆ BLACKPINK ก็ยังใส่ชุดนี้อยู่ค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด BLACKPINK ค่ะออกมาด้วยเพลง Kill This Love part สำคัญสำคัญของช่วง Kill This Love ก็เห็นจะเป็นพี่เจนี่กับน้องลิซ่าค่ะ ที่มีการร้องเล่นเต้นและก็ส่งเพลงต่อกันก็ยังทำได้ดีค่ะ จากนั้นค่ะก็จะมีเพลง Crazy Over You Performance จัดเต็มจริงๆ ไม่มีแผ่วค่ะ เอวหวานขั้นสุด
Make sure you get left for your leave.
โดย part ชุดสีบานเย็นค่ะจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยปกติเนี่ยแอดจะเห็นเพลง Stay นะคะมักจะไปร้องช่วงท้ายคอนเสิร์ตแต่ว่ารอบนี้ค่ะเอาเพลง Stay ขึ้นมาร้องก่อนที่จะไปเพลง Telly มาชมโมเมนต์ตอนที่สาวๆค่ะพูดคุยกับลิงคลิปนี้ค่ะพี่เจนนี่หยิบมือถือออกมากด Google Translate นะคะแปลภาษาสเปนค่ะเพื่อคุยกับลิงเม็กซิโกโดยน้องค่ะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของฉันที่มาเม็กซิโกซึ่งวันนี้ค่ะน้องลิซ่าน่ารักมากๆเลยทำทรงผมเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ
Es mi primera vez en México. México.
ต่อมาค่ะคลิปนี้นะคะน้องแชงตาดีมากๆเจอฝาแฝดน้องเจนนี่เจ้าลิศค่ะก็เลยแซวแฟนคลับว่าเจนนี่ทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะประมาณนี้แล้วทีนี้ค่ะแฟนคลับก็ปลื้มมากๆเลยนะคะเป็น fangirl คุ้มค่าสั่งตัดชุดจริงๆค่ะเพราะว่ากล้องก็จับขึ้นจอใหญ่เจนนี่ก็ทำหัวใจส่งให้ด้วยก็เป็นชุดของเจนนี่ใน part นี้นี่แหละเพื่อนๆน่ารักกันจริงๆค่ะ
They're matching. Jennie, why are you standing there? I know. Like, come up. Jennie's in the I can go.
เพลง Telly ค่ะท่อนฮุกของน้องลิซ่าโคตรปังเลยมีความเท่ความ cool ค่ะแล้วก็ใช้เสียง vocal ที่ทรงพลังอีกหนึ่งวันค่ะนอกจากนี้ค่ะใน part นี้ก็จะมีช่วงเพลง Pink Venom ค่ะแต่ว่าแอดไม่มีคลิปค่ะพอจบเพลงก็เข้าสู่ part โชว์เดี่ยวแล้วค่ะสาวสาว BLACKPINK ไปเปลี่ยนชุดโชว์เดี่ยวค่ะความเหมือนและก็แตกต่างกันของทั้งสองวันวันแรกน้องลิซ่าจะมีการมัดจุกขึ้นไปสองข้างเป็นผมแกละแต่ว่าวันที่สองจะมีการมัดขึ้นไปนิดหน่อยแล้วก็มีการปล่อยผมลอนๆด้านหลังค่ะแต่ว่าชุดเนี่ยสำหรับวันที่หนึ่งและก็วันที่สองคอนเสิร์ตที่เม็กซิโกนะคะก็คือชุดเดียวกันเลยค่ะสำหรับ part โชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าเกี่ยวกับชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าที่เม็กซิโกแอดเองก็ไม่แน่ใจเลยค่ะว่าคุณแนนนิสเนี่ยจัดให้อีกไหมเพราะว่าพักหลังๆมีแต่ชุดเลิศๆนะคะตอนที่ไปไต้หวันชุดก็ไม่แผ่วเลยพอมาตั้งแต่โคเชล่าก็มีแต่ชุดแซ่บๆชุดของสาววัยยี่สิบหกเนี่ยมันอื้อหือจริงๆลุคนี้ค่ะต้องบอกว่าเต็มสิบไม่หักค่ะขน fur ดัดกับชุด glitter และก็เกล้าสองแกละขึ้นไปค่ะน่ารักแสบซนอินเตอร์ตัวดื้อที่สุดเลยน้องลิซ่าไม่อ่อนโยนอีกต่อไปใส่ชุดนี้แล้วออร่าโคตรฉ่ำเลยค่ะร่างทองยังไม่กลับจากโคเชล่านะคะเนี่ยแล้วก็บวกกับต้นขาอัน firm ของน้องลิซ่าแล้วก็สวยมากๆค่ะที่ดูแข็งแรงต้องมีวินัยในการออกกำลังกายหลังจากที่จบโคเชล่าค่ะสาวๆ BLACKPINK ก็มาใช้แผนเดิมเกี่ยวกับ list เพลงต่างๆอย่างโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าค่ะน้องลิซ่าก็เริ่มต้นมาด้วยเพลง LALISA ตามด้วย pole dance ค่ะตามมาชม performance ของน้องลิซ่าตอนเพลง LALISA กันค่ะเปิดออกมาก็แพรวๆไม่หยุดเอาอยู่จริงๆค่ะแฟนคลับสนุกกันมากๆเลย ต่อมาค่ะ pole dance ของน้องลิซ่าชุดใส่เต้น pole dance แล้วสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยน้องลิซ่าสามารถจัดระเบียบร่างกายดีมากๆค่ะโคตร smooth เลยค่ะ จากนั้นค่ะก็แพรวพราวไม่หยุดร้องเดินและบิวเดินออกมาแบบสวยๆปังๆ นอกจากนี้ค่ะแอดยังนำช่วง Twerking Twerking ของน้องลิซ่ามาให้ได้ชมกันด้วยเป็น Twerking Twerking ที่ยั่วสุดๆเลยค่ะ จากนั้นเข้าสู่ช่วง Drop Some Money ของน้องลิซ่าค่ะโอ้โหโคตรสวยเลยค่ะเพื่อนๆโดยเฉพาะคลิปนี้นะคะที่ไฟเนี่ยสาดเข้าตัวน้องลิซ่าเต็มๆเลย และ part สำคัญค่ะที่ขาดไม่ได้ของเพลง Money นั่นก็คือ Everyone Silent เหมือนเป็น challenge แข่งกันแต่ละเมืองว่าใครจะเงียบกว่ากัน ตัดมาที่เม็กซิโกหยุดโบกประยงบงกันเลยทีเดียวน่าขนลุกมากๆแล้วคนโคตรเยอะตามมาฟังเหตุการณ์ณช่วงนี้กันค่ะ จากนั้นค่ะโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าก็เข้าช่วงเบรกแดนซ์แต่ part สุดท้ายเบรกแดนซ์เนี่ยเป็นอะไรที่จะต้องแข็งแรงแข็งแกร่งน้องลิซ่าก็ยังคงทำได้ดีมากๆแม้ว่าชุดจะสวยเปรี้ยวขนาดนี้แต่ว่าเรื่องของ performance เนี่ยคือจัดเต็มค่ะ และ part จบที่สวยเกินจะบรรยายในระหว่างที่ทำการแสดงยังเป็นแม่เสือสาวพราวเสน่ห์พอจบเท่านั้นเลยค่ะ ยิ้มให้ BLINK เม็กซิโกแบบนี้ใจละลายไปเลย ตามมาชมน้องลิซ่า Passport Girl กันค่ะ หลังจากที่โชว์เดี่ยวจบไปสาว BLACKPINK ก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า น้องลิซ่ายังคงเป็นลุคนี้นะคะ เสื้อ Sport Girl กางเกงสีแดงแรงฤทธิ์เริ่มต้นด้วยเพลง Shut Down น้องลิซ่าเท่โคตรๆฟาดฟันกับพี่แดนเซอร์ผู้ชายได้เลิศที่สุดเลย สวยๆ อย่าไปยอมค่ะ ยิ่ง part ที่เล่นกับพี่ซูบินเป็น part ที่ถูกพูดถึงมากๆ เพลง Type Girl ที่นำมาให้ได้ชมวันนี้ค่ะ เป็น part ที่น้องลิซ่ากำลังเต้นท่านี้ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นผ่านตามมาแล้วค่ะ น้องลิซ่าในชุดนักซิ่งเนี่ยกับผมแกละมันน่าหมั่นเขี้ยวกว่าเดิมล้านเท่าเลยจริงๆค่ะ ดูดื้อมากๆ เมื่อ Type Girl จบไปก็เข้าสู่ช่วงสนทนากับ BLINK น้องลิซ่าคลิปนี้น่ารักเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย
Great job. Yeah, thank you. It's for you guys. So for the last two songs.
ซึ่งบนเวทีค่ะกำลังกล่าวถึงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับทาจิน ทาจินก็เป็นเครื่องปรุงรสมะนาวเม็กซิกัน ถ้าหากว่าดูตามภาพที่แอดไปดูมาใน Shopee ค่ะ ก็จะใช้ทานกับผลไม้ประมาณนี้น่าทานมากๆเลยค่ะ
The fruit with the powder, like spicy powder.
ต่อมาค่ะไปที่เพลงจูดูจูดูกันน้องลิซ่า performance จัดเต็มยิ่งเป็นด้านข้างกับกางเกงสีแดงตัวนี้แล้วก็แซบตาแตกเกินเบอร์ จากนั้นค่ะสาว BLACKPINK ก็ร้องเพลง Forever Young เพื่อนๆดูสิคะน้องลิซ่าใส่เสื้อตัวกระจิ๋วเดียวเองค่ะ ลองคิดภาพตอนที่น้องลิซ่าสวมใส่เสื้อนี้เข้าไป มันจะยากขนาดไหนคะเนี่ยโอ้โห ถ้าหากว่าเป็นแอดเนี่ยก็คงจะเข้าได้แค่ครึ่งแขนค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ ชาติหน้าฉันใดเกิดมาก็อยากจะหุ่นแบบน้องลิซ่านี่เลยค่ะ body แบบฉ่ำมากเวอร์ เข้าช่วงท้ายคอนเสิร์ตแล้วค่ะ เปิดมาด้วยเพลง Boombayah ที่แฟนๆต่างเรียกร้องกันหนักมาก น้องลิซ่ามาด้วยลุคน่ารักสุด cute ค่ะ แต่ว่าสำหรับคอนเสิร์ตวันที่หนึ่งเนี่ยยังคงใส่แขนยาวรวด เปิดมาด้วยเพลง Boombayah ก็เจอน้องลิซ่าและก็น้องแชงค่ะ ดื้อมากๆ จับมือกันร้องเพลงและก็เต้น Boombayah ด้วยกัน พร้อมทั้งท่าตบก้นก็มาค่ะ น้องลิซ่าท้ายคอนเสิร์ตน่ารักมากๆ แม่สาวกระโปรงสั้นสีดำ ในช่วงท่อนฮุกของ Boombayah ค่ะสาว BLACKPINK ก็ได้ไปใส่หมวก ซึ่งหมวกแต่ละใบเป็นโครงการของ Blink ชาวเม็กซิโกนั่นเอง ที่ทำมาให้สาวๆ BLACKPINK สำหรับช่วง encore ค่ะ ทราบว่าเป็นหมวกที่แฟนคลับทำด้วยมือ ซึ่งใช้เวลากว่า เจ็ด วันนะคะ ถึงจะเสร็จ และก็มีการทำหมวกให้เหมาะกับสาวๆแต่ละคนด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะ เรียกว่าแฟนคลับ Blink เม็กซิโกต้อนรับ BLACKPINK ดีมากๆ ทั้งเสียงร้องทั้งหมวกมาเยือนครั้งแรกค่ะ ก็น่าจะทำให้สาวๆ BLACKPINK ประทับใจที่สุดเลย ตอนที่น้องลิซ่าเห็นหมวกของตัวเองดูท่าดีใจใหญ่เลย พอได้หมวกแล้วก็เต้นยับค่ะกับน้องแชง Energy ท้ายคอนเสิร์ตเนี่ยมันดีจริงๆ จากนั้นค่ะ Boombayah จบแล้วก็ถึงช่วง photo time สาว BLACKPINK ก็ใส่หมวกเรียงมาเลยค่ะ คลิปที่น้องลิซ่าถ่ายภาพแล้วก็เต้นท่าเต้นที่น้องลิซ่าเต้นคล้ายๆการเต้นฟลาเมงโกค่ะ จะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่า Blink เม็กซิโกเข้ามาแซวน้องลิซ่าเขาก็บอกไว้แบบนี้ค่ะว่ามันเป็นการเต้นฟลาเมงโกน้องลิซ่าในคลิปค่ะก็คือเอวหวานมากแม่
It's kind of like sitting on you. It's photo time, guys. Oh, really? It's photo time? Okay, guys, let's take a Two, three.
จะใช้คำว่าอะไรดีคะเนี่ยขี้ดื้อกว่าใครสาวๆ BLACKPINK ค่ะชอบหมวกของตัวเองมากๆเลย พอถ่ายภาพเสร็จแล้วค่ะก็เข้าเพลง As If It's Your Last ค่ะคอนเสิร์ตเม็กซิโกวันแรกทั้งวันค่ะน้องลิซ่าและก็น้องแชงตัวติดกันมากๆแม้กระทั่งช่วงสุดท้ายคอนเสิร์ตน้องลิซ่า cheer up น้องแชงให้ร้องท่อนแรป
She got a better, my love, you can bet it on we gon' double the stack on the I be the money and you keep the cash. We ride a cat like
ตัวติดกันยิ่งกว่าจริงๆสองคนนี้เดินไปไหนมาไหนทั้งเวทีก็จะเห็นแต่แชร์ลิสกันเลยทีเดียวช่วงท้ายของเพลงค่ะก็จะเป็นช่วง dance พี่แดนเซอร์ก็ขึ้นมา dance ไปด้วยกันคู่แรกเป็นน้องแชงกับพี่จีซูออกมาเต้นรำด้วยกันค่ะนั้นน้องลิซ่ากับพี่เจนี่ก็จับคู่กันมา แล้วก็ได้กลายเป็นท่า You and Me เพลงโซโล่เดี่ยวของพี่เจนี่ค่ะ ก็ว่าอยู่ค่ะว่าทำไมน้องลิซ่าและก็พี่เจนี่เต้นแบบนั้นก็คือแชซูเนี่ยเต้นก่อนเจนลิสแล้วเจนลิสก็เลยเต้นตามน่ารักมากๆค่ะช่วงท้ายคอนเสิร์ตเมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วค่ะ ปาร์ตี้ย่อมมีวันเลิกรา วันแรกก็มีการจุดพลุแบบอลังการและก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมค่ะสำหรับเม็กซิโกวันแรกก็จะได้เห็นสาวๆ BLACKPINK นั่งชมพลุแบบอบอุ่นเลย นี่คือคอนเสิร์ตวันแรกค่ะ ก็จบไปอย่างสวยงามค่ะเพื่อนๆต้องใช้คำว่า BLACKPINK เอาอยู่ทุก stage จริงๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของตัวเอง หรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตทั่วโลกที่ตัวเองต้องไปทำหน้าที่ค่ะ เอาอยู่จริงๆ แล้วก็ energy ของทุกคนจัดเต็มมากๆ และน้องลิซ่าของเราค่ะ สวยทุกชุด ปังทุกชุดเลย รวมทั้งน้องลิซ่าค่ะมีพลังส่งต่อให้กับแฟนคลับ ไม่ว่าจะสายหน้าจอหรือว่าสำหรับลิงก์ที่ไปชมคอนเสิร์ตของน้องลิซ่าณสถานที่จริงค่ะ ก็คงจะได้รับพลังงานอย่างล้นหลาม เพราะว่าน้องค่ะไม่ drop เลยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบคอนเสิร์ต นี่คือรีวิวน้องลิซ่าเป็นหลักและสาว BLACKPINK ค่ะสำหรับคอนเสิร์ตวันแรก Born Pink World Tour ประเทศเม็กซิโกค่ะ
Think you're something Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?